กฏแห่งกรรม เรื่อง ชีวิตในสังสารวัฏ ต่อจากนี้ไปเราจะได้ให้โอกาสแก่ตัวของตนเองบ้าง ในการศึกษาความเป็นจริงของชีวิต และเพื่อเพิ่มเติมสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดให้กับชีวิตของตน ด้วยการศึกษาพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับการปฏิบัติธรรมะ ให้ชีวิตจะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง การศึกษาตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้จิตใจของตนเองนั้นผ่องใส เมื่อใจผ่องใสไม่เศร้าหมอง ชีวิตของตนก็จะมีความสุข รู้สึกโปร่งเบาสบาย มีความสดชื่นเบิกบาน คลายจากความเหน็ดเหนื่อยที่ได้ตรากตรำมาทั้งวัน กำลังใจของตนก็จะเพิ่มพูนขึ้น เป็นกำลังใจที่พร้อมจะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันและวันต่อๆไป ดังนั้น การเจริญสมาธิภาวนา คือกรณียกิจที่สำคัญที่จะต้องปฏิบัติให้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในปฐมวัชชีสูตรว่า เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามเป็นจริง เราและเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆ ตลอดกาลนาน อริยสัจสี่เหล่านี้ เราและเธอทั้งหลายเห็นแล้ว ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพถอนขึ้นได้แล้ว มูลแห่งทุกข์ตัดขาดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มี สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิด ที่วนเวียนไปมาอยู่ในภพทั้งสาม ในกำเนิดทั้งสี่คติห้าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดหรือสัตตาวาสทั้งเก้าจากที่นี้ไปที่นั้น จากที่นั่นมาที่นี่ วนเวียนไปตามกำลังบุญและบาปที่ตัวเองได้กระทำเอาไว้ เราอาจจะสงสัยในคำศัพท์ต่างๆที่ได้ยกขึ้นมานั้นเช่นคำว่าภพสามภพสามก็คือกามภพรูปภพและอรูปภพ ส่วนกำเนิดสี่ก็มีตั้งแต่สัตว์ที่เกิดในครรภ์ของมารดาเรียกว่าชลาภุชะ เช่นมนุษย์ช้างม้าเป็นต้น สัตว์ที่ถือกำเนิดในไข่เรียกว่าอัณฑชะ เช่นนกปลาไก่เป็ดเป็นต้น สัตว์ที่เกิดในเหงื่อไคลของหมักหมมเรียกว่าสังเสทชะ และโอปปาติกะ คือสัตว์ที่เกิดผุดขึ้นแบบเกิดปุ๊บก็โตทันที ด้วยอานุภาพบุญและบาป ดังเช่น เทวดา พรหม อรูปพรหม และสัตว์นรก เปรตอสุรกาย คติห้าหมายถึงที่ไปของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีคติไม่แน่นอน บ้างก็ไปนรก บ้างก็กำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน บ้างก็กำเนิดเป็นเปรตวิสัย คือคติของพวกเปรตและอสุรกาย บ้างก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ และคติที่สูงไปกว่านั้นก็คือเหล่าเทวดา ซึ่งหมายรวมเอาทั้งที่เป็นพรหมและอรูปพรหม ที่ไปของสัตว์ที่ยังอยู่ในวัฏฏะมีห้าอย่างเท่านี้ ไม่ยิ่งไปกว่านี้แล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวนเวียนสังสารวัฏนี้ จึงเหมือนถูกขังอยู่ในคุกขนาดใหญ่ ท่านอุปมาว่าเป็นเสมือนเชลยศึกที่ถูกจองจำ เป็นประดุจโคงานที่เขาเทียมไว้หรือประดุจวัวที่ผูกหลักเอาไว้ การที่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องเสวยสุขและทุกข์คลุกเคล้ากันไปเช่นนี้ ก็เพราะว่ามนุษย์ไม่รู้จักอริยสัจสี่ ไม่รู้ว่าทุกข์ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐมีอะไรบ้าง เมื่อพิจารณาเห็นทุกข์แล้ว ก็ต้องสาวย้อนไปหาเหตุที่มาของความทุกข์ว่าเกิดจากอะไร และจะดับทุกข์นั้นได้ด้วยวิธีการใด เมื่อไม่รู้ที่มาของความทุกข์ก็ย่อมไม่รู้หนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ได้ เมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่สามารถกำหนดรู้อริยสัจเหล่านี้ จึงไม่สามารถหลุดจากวงจรของสังสารวัฏเหล่านี้ไปได้ เหมือนดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรเอาไว้ว่า ดูก่อนสารีบุตร มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะและทิฏฐิอย่างนี้ว่า ความหมดจดย่อมมีได้ด้วยสังสารวัฏ ดูก่อนสารีบุตร ก็สังสารวัฏที่เราไม่เคยท่องเที่ยวไปโดยการยืดยาวช้านานนี้ เว้นแต่ชั้นปัญจสุทธาวาส เป็นสิ่งที่หาไม่ได้ง่ายนัก ที่ตรัสว่าเว้นปัญจสุทธาวาส เพราะว่าเป็นภูมิที่อุบัติของพระอนาคามีบุคคลเท่านั้น เพราะฉะนั้น บรรดาภูมิสามสิบเอ็ดภูมิที่พรรณนาทั้งหมดนี้ ยกเว้นปัญจสุทธาวาส นอกนั้นยังเป็นที่อุบัติและเป็นที่ตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ท่านจึงเรียกอาการที่เวียนว่ายตายเกิดนี้ว่าวัฏสงสาร ซึ่งจำแนกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ เพื่อจำกันง่ายๆ คือ เหตุทิมะสงสาร เป็นการท่องเที่ยวไปในโลกเบื้องต่ำ ซึ่งมีอยู่สี่โลกด้วยกันได้แก่ นิรยภูมิ คือโลกนรก ซึ่งมีทั้งมหานรก อุสทนรก และยมโลกนรก เปติวิสัยภูมิ เป็นโลกของเปรต อสุรกายภูมิ เป็นโลกของอสุรกาย และเดรัจฉานภูมิ คือโลกของสัตว์เดรัจฉาน ต่อไปคือมัชฌิมสงสาร คือการท่องเที่ยวไปในโลกชั้นกลาง มีอยู่เจ็ดโลก คือ มนุษยภูมิหมายถึงโลกมนุษย์ และสวรรค์หกชั้น คือจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมานรดี และปรนิมมิตสวัสดี ต่อไปคือปุริมสงสาร คือการท่องเที่ยวอยู่ในโลกเบื้องสูง มีอยู่ยี่สิบแห่ง คือ พรหมปาริสชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหมา ปริตตาภา อปมานาภา อภัสรา ปุริตสุภา อปมานสุภา สุภกินหา เวหพลา อสัญญีสตา อวิหา อตปา สุทัสสา สุทัสสี และอากานิฏฐภูมิ ทั้งยี่สิบนี้เป็นปุริมะสงสาร ภูมิทั้งสิบหกนั้นเป็นรูปภูมิหรือรูปภพ คือเป็นที่อยู่ของพรหมผู้ได้บรรลุรูปฌานสมาบัติ ตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงจตุตฌาน ต่อมาในภูมิที่สิบเจ็ดคืออากาสานัญจายตนะภูมิ ภูมิที่สิบแปดคือวิญญาณัญจายตนะภูมิ ภูมิที่สิบเก้าคืออากินจัญญายตนะภูมิ และภูมิที่ยี่สิบคือเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ทั้งสี่ภูมินี้เป็นอรูปภพ ซึ่งเป็นที่อยู่ของอรูปพรหมผู้ได้บรรลุอรูปฌานสมาบัติที่ละเอียดกว่ารูปพรหม ดังนั้นกล่าวสรุปก็คือกามภพมีสิบเอ็ดภูมิ รูปภพมีสิบหกภูมิ และอรูปภพอีกสี่ภูมิ รวมเป็นสามสิบเอ็ดภูมิ ภพภูมิเหล่านี้ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิที่ดี หรือภูมิที่เสวยสมบัติอันประเสริฐสุด ดุจพระเจ้าจักรพรรดิก็ดี มีทิพยสมบัติดุจองค์อมรินทร์จอมสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ดี มีความสุขดุจรูปภพและอรูปภพทั้งหลายก็ดี แต่ที่จะเที่ยงแท้ยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปตลอดกาลย่อมไม่มี เมื่อถึงคราวก็ต้องพลัดพรากจากความสุขนั้นๆเป็นธรรมดา เมื่อถึงคราวสิ้นอายุไขก็ย่อมจะเคลื่อนจากอัตภาพนั้นท่องเที่ยวไปเกิดในภพภูมิอื่น ภายใต้วัฏสงสารที่กล่าวมานี้ หากได้ทำบาปไว้ ด้วยใจที่หมองเศร้าก็ต้องพลัดไปเกิดในอบายภูมิสี่ ต้องเสวยทุกขเวทนาเหลือประมาณในสงสารเบื้องต่ำ ถ้าหากเคยทำความดีเอาไว้ พอกรรมฝ่ายอกุศลเบาบางลง ก็จะดลบันดาลให้ขึ้นมาอุบัติในมัชฌิมสงสาร พอจะมีความสุขกายสบายใจขึ้นมาบ้าง ถ้ากิเลสเบาบางมากบางทีไปเกิดเป็นพรหม เพราะได้บำเพ็ญภาวนามาดี แต่เมื่อหมดอายุขัยก็ต้องจุติไปเกิดตามยถากรรม การเวียนวนอยู่ในมหาสมุทรแห่งวัฏสงสารนี้ไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางคือ อายตนะนิพพานนั่นเอง ครั้นพวกสัตว์นรกสิ้นอายุในนรกแล้ว บางทีก็กลับมาเกิดซ้ำอยู่ในนรกขุมเก่า บางทีไปเกิดในนรกขุมใหม่ๆก็มี บางทีไปเกิดขุม อุสธนรกและขุมบริวาร และไปยังยมโลกเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางครั้งก็มาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าเคยทำบุญมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อบุญส่งผลก็จะไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ได้เหมือนกัน สำหรับพวกเปรตต้องเสวยวิบากกรรมยาวนานจนกว่าจะสิ้นอายุไข ครั้นเมื่อสิ้นอายุขัยจากเปตวิสัยแล้ว บางทีก็ไม่แคล้วที่จะกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากเคยทำบุญกุศลมาบ้างก็ย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก บางทีบุญตามมาทันก็ไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ พวกอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานก็มีการเวียนว่ายตายเกิดวกไปเวียนมาเหมือนกับเปรตนั่นเอง ส่วนผู้ที่มาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกนี้ มีอยู่สองจำพวก คือพวกที่ผุดขึ้นมาเกิดกับพวกที่ลงมาเกิดจำพวกแรกเป็นพวกเคยก่อกรรมทำเข็ญไว้บุญบาปไม่คำนึงถึงมีชีวิตอยู่วันหนึ่งหนึ่ง ทำแต่บาปอกุศล ครั้นดับชีพลงไปก็ไปเกิดในอบายทั้งสี่ เมื่อชดใช้กรรมในภูมิของอบายแล้ว มีกำลังบุญพอที่จะเกิดเป็นมนุษย์ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แต่กรรมชั่วก็ตามให้ผลต่อ บางคนต้องเป็นคนทุพพลภาพมีรูปร่างอัปลักษณ์ นอกจากตัวเองจะต้องรับทุกข์แล้วยังเป็นภาระของคนรอบข้างและสังคมอีกด้วย บางคนเกิดมาได้รูปกายสมบูรณ์เพราะบุญเก่าปรุงแต่ง แต่ประมาทไปทำกรรมชั่วอีกก็กลับลงไปที่เดิมก็มี มนุษย์อีกจำพวกหนึ่งเป็นประเภทลงมาเกิดสร้างบารมีเป็นกัลยาณชน เป็นคนดีมีศีลธรรม หมั่นสั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ ครั้นละจากโลกนี้ไป ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ หากได้ฌานสมาบัติก็ไปเกิดในพรหมโลก ถ้ามันทำใจให้หยุดนิ่งมีความเพียรไม่ประมาทตามหลักพุทธวิธี ก็สามารถที่จะสลัดหลุดพ้นจาก ภพสามนี้ได้ แต่ถ้ายังไม่หลุดพ้นก็จะลงมาเกิดเพื่อสร้างบารมีต่อไป สังสารวัฏก็เป็นอย่างนี้ แม้แต่เรายังไม่สามารถสลัดหลุดจากคุกขนาดใหญ่นี้ไปได้เลย อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่าเป็นเชลยผู้รู้ที่รู้วิธีที่จะหลุดพ้นจากคุกหรือว่าภพสามนี้ได้ ไม่ได้หลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกไปวันๆ มุ่งสร้างบารมีทุกเวลานาที เพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็อย่าประมาท มันสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ แม้ตอนนี้จะเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏ ก็จงอยู่เพื่อสร้างบารมีให้แก่ตนเอง จนกว่าบารมีจะเต็มเปี่ยม ได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง คือสามารถทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้น เพื่อยกตนและสรรพสัตว์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมะนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ